สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมได้เดินทางมา เที่ยวที่วัดป่าเทวาพิทักษ์ประชาบำรุงนะครับ ตั้งอยู่ที่อำเภอจังหารนะครับ ซึ่งใครๆก็จะเรียกว่าวัดบ้านเหล่ากล้วย ก็ไม่ผิดนะครับแต่ถ้าวัดวัดบ้านเหล่ากล้วยจริงๆก็จะเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับอันนี้เป็นเป็นวัดป่านะครับเป็นวัดป่า ครับซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็ถือว่า เป็นที่เชิดหน้าชูตาของ อำเภอจังหารจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นสำนักสงฆ์อยู่นะครับซึ่งก็ทำให้วัดนั้นเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเป็นในตัวนะครับ มีร่มไม้ ที่ให้ ความเขียวชอุ่มทีเดียวนะครับ มีก็ ทางทางด้านทางเข้าก็จะ ประดิษฐานด้วยพระพุทธรูป เอาไว้ให้เราได้ชื่นชมนะครับ ว่า เพื่อ ประดับประดาตกแต่งให้สวยงามอันนี้เป็นทางเข้านะครับ ทางเข้า เป็นช่วงเช้าอยู่ครับก็เลย สถานที่ก็เลยไม่ไม่มี ประชาชนผู้คนยัง ไม่เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ เหมาะสำหรับ ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับดูได้นะครับดูได้ ก็ก็ก็เรียนเชิญนะครับ เราเข้ามาก็เราก็จะเห็น รูปปั้นของ เป็นสิงสาราสัตว์นะครับ ครับ ป้ายนี้ก็บอกว่าเชิญครับยินดีต้อนรับเหมือนกันนะ ครับนี่ก็คือสภาพบรรยากาศทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมจะ เดินไปทางนี้นะครับ ไปตรงๆก่อน ก็จะมี น้ำตกมีรูปปั้นเทวรูปเทวาลัย เป็นย่อของ ย่อเป็นปราสาทหินวัด ป่าเทวาพิทักษ์อำเภอจังหารจังหวัดเลย <laughs> อันนี้ก็ สำหรับใส่บาตรนะครับ ก็จะเคลื่อน เป็นภาพเคลื่อนไหว ครับ อันนี้ก็คือภาพโดยทั่วไป น่ารักครับ ก็จะเป็นรูปปั้นในลักษณะต่างๆนะครับ เป็นรูปปั้นเตือน การทำความดีความชั่วอะไรต่างๆก็จะมีนะ ก็เป็น รูปปั้นผาแดงนางไอประมาณนี้เนาะอ่า ผาแดงนางไอเอ้ย ก็อันนี้เป็นบรรยากาศโดยรอบช่วงเช้าผู้คนยังไม่เนืองแน่นเท่าไหร่นะครับ อ่าบ้างก็จะมีเด็กๆมาเที่ยวเล่นเที่ยวชมอยู่เนาะอ่า คนที่ยังไม่เคยมาก็ตื่นตาตื่นใจก็จะมีรูปปั้นเป็นงานประเพณีแห่นาคงานบวชอ่า อันนี้เป็นมณฑปหลวงปู่ฤาษี ฤาษีสร้อย ก็จะมีผู้คนประชาชน บางส่วนนะครับมา เที่ยวชม เป็นรูปปั้นช้างโอ้โหดูสง่างามเลยครับ อันนี้เป็นคงจะเป็น <laughs> เรียมกับทุยหรือมั้งนะ <laughs> ก็จะมี สัตว์บ้างเนาะก็ไม่มาก <laughs> อันนี้เป็นภาพจำลอง การ ทำไร่ไถนาสมัยก่อนเนาะ อันนี้อะไรสาวจันกั้งโกบ ก็จะมี มีสัตว์ให้ดูด้วยนะครับเป็นบางบางส่วน ก็มีเจ้าหน้าที่ดูแลบ้างครับ ก็จะเป็นรูปปั้น อ่าเป็นภาพเตือนอะไรสักอย่างหนึ่งเนาะ อันนี้เป็นรูปปั้นที่ <laughs> หยุดน้ำตาเถิดน้องคงจะ มีความหมายให้ท่านผู้ชมระลึกนึกถึงเองนะครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นภาพ วอนแม่มั่นสาว <laughs> ประมาณนี้เนาะ เออ เออก็น่าดูอีกแบบนึงนะ อันนี้ก็จะเป็นภาพเตือนการดื่มสุรา การดื่มสุรา อันนี้ก็เป็นการทำบุญใส่บาตรนะครับ ภาพนี้ก็เป็นภาพเตือน ภาพนี้ก็จะเป็นป้ายบอกว่า ครอบครัวที่ลูกมีปมด้อยตั้งแต่เล็กจนโต แม่ทิ้งพ่อหนีไปอยู่กับชู้ปล่อยให้ลูกทั้งสอง อยู่กับพ่อต่อมาพ่อก็ป่วยตาย แม่ก็ถูกผัวทิ้งผัวใหม่ทิ้งอนิจจาลูกทั้งสอง ต้องร้องไห้หลั่งน้ำตา <laughs> อันนี้ก็เป็น ภาพที่เด็กถ้ารู้จักสัมมาคารวะ เคารพนอบน้อมพูดจาอ่อนหวานไม่กระด้างกระเดื่องต่อผู้ใหญ่ก็คือเป็นเด็กดีและเป็น แบบอย่างที่ดีของเด็กทั่วไปนะครับ ก็จะมีรูปปั้น ท่านได้ดูได้ชมนะครับ อืมอันนี้ก็คงจะ เป็นภาพเกี่ยวกับ คนที่ทำผิด <laughs> อันนี้ก็เป็นรูปปั้น ผีผีผี ผีพรายนะ ผีพราย อันนี้ก็เป็นเปรตนะครับ อันนี้ก็เป็นเปรต เปรตอสุรกายที่ คงจะมีการทำผิดอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ที่คนเฒ่าคนแก่เขาเล่านะครับอันนี้เป็นเปรต หน้าตาเปรตเวลาเรา ฆ่าพ่อ แม่ของตนถูกยมบาลลงโทษนะ นะครับคนไหนที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ตัวเองก็จะมี ลักษณะบอกเอาไว้นะครับ <coughs> ว่าต้องได้รับโทษยังไง ก็ถือว่าคนที่ทำ ก็มีจินตนาการ จินตนาการนะครับ อันนี้ ก็ไม่บอกว่าเป็นอะไรแต่ก็เป็นลักษณะว่า ถูกทำโทษจองจำที่ มีการกระทำความผิดนะฮะ เป็นการเตือนตกนรกหมกไหม อย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่ง ที่จะต้องได้รับโทษนะครับ ก็ก็น่ากลัวครับ อันนี้ก็เป็นจำลอง นี่ศพเอาไว้ ว่า ชีวิตคนเราหลังความตายนะครับ อันนี้ก็เป็นบาปการยิงนกตกปลาเออครับ ว่าเวลาเราล้มหายตายจากแล้วก็ เราก็จะได้รับโทษ อย่างนี้ <laughs> ครับ บาปบน ผัวด่าผัว ผู้หาเลี้ยงครอบครัวก็จะได้รับโทษเช่นกันนะเนี่ย
หยอดได้เลยหนูหยอดหยอดลงจะมีเสียง เออหยอดได้หยอดได้ใครไม่มีเหรียญก็มาแลกเอาได้ ใครมีแล้วก็แล้วกันไป
อ่าอันนี้ก็เป็นภาพน่ารักน่ารัก ครับเด็กนักเรียนที่รู้จักสัมมาคารวะ อ่าก็จะ ไม่กระด้างกระเดื่องต่อผู้ใหญ่ก็เป็นเด็กดีนะครับเป็นคุณสมบัติของเด็กดีทั่วไป อันนี้เป็นจระเข้ครับนี่ ดูคล้ายๆกับของปลอม อ่า อ่าเจ้าหน้าที่บอกว่า อ่ามีมีเด็กดูว่ามันเหมือนกับของปลอมก็เลยเอาไม้ไปแหย่ไปทิ่มตามัน ตัวนั้นก็ต้องตายไปเลยอ่าอันนี้เคลื่อนไหวแล้ว อ่าเคลื่อนไหวเห็นไหมเห็นไหมเคลื่อนไหว อันนี้ขนาดมันตัวเล็กนะเนี่ย อืม อีกตัวนึงที่อยู่ในน้ำนะครับอยู่ในน้ำ ประมาณนี้ ก็เป็นรูปปั้น เสือโอ้สุดยอดเลย ปั้นคล้ายมากเลย อ่า เหมือนมากเลย <laughs> ลิงใหญ่ คิงคอง อ่าเดี๋ยวจะพาดูนกครับ อันนี้นกชื่อนกอินทรี นกอินทรีนะ อ่านกอินทรี อย่างนี้ นกอินทรี นกอินทรีนี่ก็จะมีเรื่องเล่า ให้สำหรับคนแกร่งคนกล้านี่ก็เป็นภาพจำลองการ อ่าแห่กันจอบ กันหลอน อันนี้ผู้ดูแล สถานที่ก็กำลังทำความสะอาดใบไม้นะครับ ใบไม้ เพื่อให้เกิดความสะอาดสะอ้านนะครับ สำหรับผู้มาเยือน นี่เป็นคณะรวมศิลป์ <laughs> ก็จะเป็น ภาพที่ เราก็เกี่ยวกับการทำมาหากินฮะ อันนี้คงจะไป ทอดแหหาปลา อันนี้ก็เป็นภาพหนุ่มสาว ชาวนาที่เขามี ความรัก ความชอบพอกัน อันนี้ก็จะเป็นประเพณี อันนี้ก็เป็นครกกระเดื่อง เป็นภาพ กิจกรรมชีวิตสมัยก่อนนะครับ ที่ไม่มีลงสี ก็จะมีครกกระเดื่อง ก็จะเป็นภาพการละเล่น นะ อืม อันนี้ก็เป็นภาพ คนหนุ่มสมัยก่อน ที่เป่าคุย เป่าคุย อันนี้ก็เป็น ขา <laughs> ขาถกเทกประมาณนี้นะ พระเนนเป็นรูปพระเนนออกบิณฑบาต อันนี้เป็นการละเล่นของเด็กไทย ลีลีข้าวสาร แบบนี้ การเล่นลีลีข้าวสาร ของเด็กไทย โอ้เยอะแยะมากมายเลยนะครับ บริเวณนี้ การเล่นหมากเก็บการ เล่นขายของ อ่า อันนี้ก็เป็น ภาพ การละเล่นของเด็กไทยสมัยก่อนมอญสั้นผ้านะ มอญสั้นผ้าประมาณนี้ นี่ก็ เป็น พระถังซัมจั๋งนะ จะเดินทางไป เชิญ คัมภีร์ <laughs> ตามที่เราพอรู้กัน อันนี้ก็เป็นภาพ การดื่มสุราทำให้อายุสั้นนะครับ โอ้เยอะแยะอันนี้เป็น วัวเทียมเกวียนสมัยก่อนไปทำมาค้าขาย ตากับยาย ตากับยายใจดี อืม มีอีกมุมหนึ่ง โอ้โหละลานตาไปหมดเลย ดูไม่หมดเลยนะครับ ละลานตาไปหมดนะครับ อ่ะก็ มาดูตรงนี้อีกที่หนึ่ง อันนี้ก็เป็น ที่ชอบ นักร้องนักรำเราฮะ เวลาเราหยอดเหรียญเข้าไปก็จะมีร้องมีรำเลย วิถีชุมชนสมัยก่อนหาปลาเก็บผักหักฟืนทำไร่
ไอ้เปิดสต็อกยังสิขึ้นได้เนี่ย คนละสิบบาทสิบบาทก็มายังสิได้หยอด
ครับ ผักหักฟืน กิจกรรม ไปไหนปีไหนฝนไม่ตกต้องแห่นางแมวอ้าวประเพณีแห่นางแมว อ่าแห่นางแมวสมัยนี้นี่ ก็จะมีปัญหา <laughs> เกี่ยวกับการ กฎหมายการทรมานสัตว์ อ่า อ่า อันนี้อันนี้เป็นอะไร อ่าก็มีป้ายเตือนฝากเตือนอีกนะฮะ บอกว่าเรารักโรงเรียนต้องเพียรศึกษา หมั่นหาความรู้เคารพครูรักเพื่อน ฟังคำเตือนยายสอนไม่นอนตื่นสาย ฝักใฝ่การกีฬารักษาความสะอาดนะฮะ คำขวัญของหลวงหลวงปู่ฤาษีสร้อย ทิตตสัทโธ อ่าครับก็ถือว่า เป็นภาพที่ กิจกรรมที่บางครั้งเราอาจจะนึกไม่ถึงนะครับ ว่า กิจกรรมชีวิตของคนสมัยก่อนสมัยโบราณ อันนี้เป็นเด็กนักเรียนที่ดีนะครับ ก่อนจะไปโรงเรียนก็ ไหว้พ่อไหว้แม่ก่อนเนาะ เอาละครับก็ถือว่าเรา ได้เยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้ก็สมควรแล้วครับผมก็ ขอจบ คลิปนี้ด้วยภาพของการแข่ง กลองกิ่ง การแข่งกลองกิ่งนะฮะ เป็นไงเดี๋ยวค่อยไปศึกษาในอินเทอร์เน็ตอีกครั้งหนึ่งการ กลองกิ่งเป็นยังไง ครับ ขอบคุณครับ